ตรงนี้ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะฮะ เราจะเห็นในน้ำมีปลานะฮะ เยอะแยะมากมายเลย เนี่ย ที่ดำผุดดำว่ายคือปลานะฮะ ปลาจะหวายตัวโตๆนะครับผม ที่ไหนนี่ปลาที่นั่นอุดมสมบูรณ์นะฮะ อ้าวเรือมาปลาหายครับผม หายเบิดทีนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นชุมทางท่าเรือนั่นเอง เรือค่อยๆออกไปแล้วผม พอเรือผ่านพ้นไปปลาก็ดำผุดดำว่ายเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนว่าตัวเรือจะตีแมลงอะไรให้มันกินหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ เยอะแยะมากมายเลย นู่น เยอะเลยอะ ดูสิ ปุ๊บวับปุ๊บวับโอ้โห เยอะจริงๆครับ